ไปแซ่บนี่
นี่มาเข้าล้มนี่มัน
โดนตรงไหนบ้างอ่ะ
ผมไม่ใช่
ผมไม่ถือเรา
ผมไม่ใช่
เขาตัวไปเลยเขาโลกแพ้ตัวออกไปจากตัวมันแล้วทีนี้
ไหนไม่จะไปสักเลย
เดี๋ยวไปถอยใหม่
ไม่โดนมันลวก
จะไปลวกเลยจะลอกมันไปลวก
โดนไหมแขนโดนไหม
โดนแขนหน่อย
แขนด้วยใช่ไหม
มันก็มันกุ้งออกไป
ทำไมนี่ไงมันลวกเนี่ย
ผมมันก็เข้ามาหาแขนเลย
กลัวกลัวน้องก็หันน้องกูวิ่งหนี
ล้มมาตัวน้อยมาเข้าล้ม
นี่มันกู้หนังเลย เกิดมาหาตามหาเด้อ
อาจารย์อะไร
แล้ววิชัย
เอออาจารย์วิชัย
ไปไม่ไปจะเป็นจับจะไปลอกนะเดี๋ยวที่
อย่าไปถูนะ
มาเด้อมาไปถึงบ้านเขาฟ้าแก้ได้
พองไหมล่ะพองไหมพองไหม
มันได้เอาน้ำน้ำเขียวมาเนาะ
อืม
ปัดไง
มันเลยมันนี่ไงมัน
ตกใจ
ตกใจพอมันลุก
ไม่ว่าเขาว่าเราเลย
นี่ได้หรอ
บางนี่ได้ไหม
เห็นไม่พ่อใหญ่นี่เสียสามตัวใส่
นอนกิ้งเลยใช่ไหม
ใส่หัว
มัดข้างหลังอ่ะพ่อใหญ่
มัดเดียวเสียสามตัว
นอนกิ้งเลยใช่ไหม
ไม่กิ้ง
มันมีภาษา
ไปกินกระโดดปุ๊บ
ปากนี่ตายเนี่ยตายแน่
ยังไงเราไปที่นี่เยอะยัง
ก็ชื่นขึ้นไหมก็ชื่นก็ชื่นขึ้นนะ
นาวา
ไม่เห็นตอนนั้นเราก็
เห็น
เย่แล้วกูตายเลย
ถ้าอย่างพี่ตอนที่เป็นนั่นแหละอ้วงแม่แต่ไม่เรียกเขาเป็นไม่รีบอ่ะ
เนี่ยเลย
ไม่ดีไปสิ่งดีๆเข้ามา
แบบเดียวกันเลย
เป็นไรลูก
ตีขึ้นมันหายใจไม่อิ่ม
เงินตกไปหนัก
โอ้ใจไม่ดีเนาะ
แล้วมันมาได้ไง
โดนแขนไหม
โดนแขนพอง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูมีเกี่ยวไว้ตอนนี้
ปัดเนาะ
ก็บอกบอกบอกใหม่ผมบอกบอก
ปัดไงก็แนวมัน
เดี๋ยวเราไปตัดออก
เลี้ยงได้ไม่เป็นไรลูก
ออก
ไปเล็มออกเลยวันนี้
ไปซอยออกเลย
ว่าจุดยัง
นั่น
นั่นก็ได้นั่นก็ได้
นั่งกินเราก็สั่ง
ผงชูรสก็ได้
โอ้อันนี้โดนเมื่อวานเนี่ยเขาโดนนั่นแล้วฝาถังตี
ไฟใหม่เสียสามตัว
ฝาถังน้ำแข็งตี
อายุเท่าไหร่พี่เนี่ย
คือหวยเลยนะ
แต่เราไป
หนึ่งเก้า
ลูกไปอาบน้ำมนต์
เองไปหนึ่งเก้า
อยู่ตรง
รอบนั้นก็ไปอาบอยู่นู่นกันเนาะ
เดี๋ยววัดตรงไหน
อาจารย์ที่ชัย
เออ
ยังเลยนะ
เรากำลังสิบแปดด้วยเนาะกำลัง
หนึ่งเก้าหนึ่งหกซื้อไปเถอะ
ใช่ เก้าเนี่ยเลขเก้านะ
หนึ่งเก้าหนึ่งหก
เข้าเก้า
ซื้อตัวไหนแล้วมดแล้วไม่มีแล้ว
ฮะอะไรมด
เจ้ามือไม่อยู่
ไปไหน
ต้องให้ตกใจตกใจ
เจ้ามือคนไทยซื้อไม่ได้นี่
ที่จำไม่ได้
เจ้ามือคนไทยซื้อไม่ได้บอก
อายุแจ็ค
โอ้ไม่รู้จักของเขา
เออ
อยู่กับแม่อยู่กับแม่
มายังเลยยังไม่ได้ไป
ออกยังออกโรงพยาบาลยัง
ขี่รถนะ
ง่ายเลย
จักจัก
พูดได้แล้ว
พูดได้แล้วดิ เล่นเฟซด้วย
แม่ดีดมันไปแล้ว แม่ดีดดั้งไปเลย
เขาบอกว่าหวาน
ลงมาเซนมิลี่ดีอยู่ดอก
ลงมาข้างล่าง
ลงมาอยู่ห้องพักธรรมดาแล้วถามคนแล้วเจอเจอไอ้หมอนหวานเนี่ย
เล่นเฟซแล้วนะ
เรียนได้แล้ว
ลงลง
เข้าได้ วันนั้นโทรไปถามแล้ว
ลงลูกหลานแล้ว
คนคนบ้านทะเลก็ไล่ฟัง
คุยก็ตะของเลยเลยอ่ะเอ้ยคุยใกล้พรเลย
หายอยู่ว่างั้น
อี ไก่ หมูโอ้ใหญ่ใหญ่
อย่าบังอย่าบัง
อย่าบังอย่าบัง
อย่าบังค่ะ อะไรลูก โทรศัพท์อย่าเพิ่งเล่นลูก
เดินเดินไปมานี่มานี่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลัง
ไปไปเร็วๆคุณหนาเขาให้ไปทางนู้น
เมากลับ
ไปลูกไป
ไม่เมาอย่ากลับนะบอกไง เนี่ยไม่เคยมาชมให้หมด
คนยุทธงานเลย
มามาให้อิ่มเลยที่เนี่ย
ขาวทั้งไข่น้ำแดง
ทั้งหวานทั้งข้าวทั้งอะไรกันมาให้หมดเลย
กลับไปกันแล้ว
ไข่
กลับไปจากนี้แล้วต้นไหนนะสาร
ไหวใหญ่เลย
เออผมจะบอกนะดีรอยรถไปเหยียบ น้ำด้วยแหละ
เหยียบมันเหยียบมันด้วยตั้งนานแล้วมันไม่อยู่บอกกันเลย
ท่อน้ำแตกเลย
แตกนี่แหละ
โอ้ ไปเหยียบเลย
เขาไปกลับรถตรงนั้นไง
ถ้าก่อนยังไม่มีไฟเลยมา
ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเรื่องดอก บ้าบ้าบอดิ
เจ้าของหมูนี่ขอที่ที่ท้ายของ ก็ต้องนี่ไม่มีบ่อนะเนาะ
ไม่มีอ้าวเป็นวิ่งนา
เป็นวิ่งตะกร้า
เป็นวิ่งนาแล้วเขาขุดเขาขุดเอาดินมาถมเนี่ยนะ
จากนี่วิ่งยาวจากนี่ไป
มันจะมีวิ่งตรงไหนที่ยาวสุดตรงนี้ใช่ไหม
นี่นี่วิ่งนี่
นี่ยาวไปนู่นทางนู่นมันลึกนะ
รุดไปนี่ไปไปนู่น
นี่เอ้ยมึงว่าร้อนแต่มึงดักกระแดดมาเนี่ย นี่มายืน
ต้นน้ำสาวน่ะ
เกี่ยว
นี่มานี่มายืนนี่นี่
ขายแล้วเขาขุดอย่างนี้ได้
ใหญ่เขาบังให้นี่นะ
นี่มานี่ลูกบอกมัน
ถึงสะพานเลยเนี่ย
น้ำ
ไม่ถึงเนาะ
ทุบมีอย่างนี้อย่างนี้
อะไรเนาะไม่ใช่น้อย
ขยับ
ไอ้นี่ไปเข้าร่มมันไปยัง
นี่นี่หนูมาล่มเนี่ย
ไปหน่อย
เดี๋ยวก็เป็นลม
เขาล้ม
ไม่สบาย
ตัง
เดี๋ยวดอกเงือบเงือบอยู่นั่น
มานี่ลูกมานี่ มานี่มายืนตรงนี้ลูก
แล้วคนยังไม่มีใช่ไหมนี่
นี่เลยต้องกับพ่อ
มีตอน
ไป
หลังแล้วหลัง
จุดทูบแล้วใช่ไหม
นี่หลังนั้นใช่ไหม
หลังนี้มาที่หลังนี้ที่หลัง
อันนี้เหรอ แล้วมันมีหลังนู่นเนี่ยแต่มันไม่ใช่หลังนี่ ไม่ใช่ ตอนที่มันจะมา แล้วก่อนบ้านต้อยที่มาขายไก่ ขายไก่
ขายไก่กรอบ
แล้วก็ยกบ้าน
โค้งใกล้หมดทางขึ้นมาจากบ้าน
บอกว่าให้ นี่แหละยาว ปลาแล้วก็ไม่ต้องเอากราฟ เอาให้คนที่เขาเนี่ยข้างบ้านไปกิน
แล้วเขาแล้วบอกเขาไว้ยัง
ติ้วน่ะเอายังเห็นบ้านผู้ใหญ่โอ๊
ไม่รู้จะใคร
ไม่รู้
จะเขาไปให้เขาเดิน
เขามาเอาเลยค่ะเขามาเอาเอง
เนี่ยข้างให้เนี่ยฝั่งนี้กัน
เขามาโต๊ะไปไง
วันนี้ทุบใส่ไม่ได้
โอ้มันเป็นระ
วันนั้นฉันยังเห็นแกมาดูโต๊ะผู้ใหญ่โอ๊
ลมแรงไม่รับเลย
แถวอย่าอยู่หลังบุงอ่ะ
เออมา
ขับมอเตอร์ไซค์มาดูผู้ใหญ่โอ๊
เพราะว่าเขาจะเดินดูลามู เขาจะเดินมาข้างหน้าตรงที่ไม่ใหญ่นะอุ้ยไม่ใหญ่เท่าก็กุ้งอะไร
ตาย
ตกใจดิ
อ่อนอ่อนอ่ะ
ยอยใส่
อยู่แต่อยู่
ต้องใจเลย
จะปักอะไร
น้องอย่าไปล้างใส่อะไรนี่แหละ
ปักอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
อืม
ปักมันเงียดเลย
เนี่ย
เออมะพร้าวอ่ะ
เราเร็วนะบุหรี่จุดมายัง จะได้บ้า
มาหลายๆอัน
เดี๋ยวค่อยกราฟยีนี่ก็ได้
เสร็จแล้วก็กลับยายก็อยากกลับเหมือนกันล่ะ
ร้อนแท้
ร้อนเนี่ย
เดี๋ยวให้พยานเรียกคน
ดูร้อนนี่ลูก
ใช่ มันขี้กลัว
ใจน่ะกลัว หมานิดหน่อยมันยังร้องไห้